กราบเรียนท่านอาจารย์ทุกท่าน และเพื่อนๆน่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาในยูนิฟอร์มเลย ก็ เสาร์อาทิตย์ฉันคิดถึงเธอฉันนอนละเมอหัวใจไหวหวั่น จากกันไปแล้วก็เมื่อไรจะพบกันจากกันไปแล้วเมื่อไรพบกันพอถึงวันจันทร์ แล้วจะพบกันใหม่กราบเรียนเด็กๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะเพลงภาคปฐมวัยเพราะหนูจบปฐมวัย อ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอ และฉันพบกันสวัสดีสวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ไหนก็มาแบบยูนิฟอร์มเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง คิว แอนด์ เอ ข้อที่สองจะมาตอบเกี่ยวกับ เพลงในดนตรีไทย หนึ่งโหมโรงปฐมดุสิตสอง เพลงในปี่พาทย์คือ มหาฤกษ์มหาชัยตัดพระพิฆเนศ เอ่อ รม ตรัสลาวเจริญศรีห้าสี่เพลงห้าเนี่ยสี่ห้าเพลงเนี่ยเป็นเพลงออก แขกวรเทศเนี่ยเพลงออกแขก เหาะเหินเดินอากาศเนี่ยมันเป็นเพลงอยู่ในวงปี่พาทย์ แต่ค้างคาวกินกล้วยเนี่ยไม่ใช่เพลงวงปี่พาทย์ที่น้องที่หนูร้องมาเมื่อกี้ มันเป็นเพลงที่อยู่ในโรงเรียน นะคะ หนูจบมหาวิทยาลัยนะกรุงเทพก็จริงแต่หนูสามารถทำสิ่งที่เพื่อนๆไม่คาดคิดอะไรได้ หนูขอโทษอาจารย์แพทย์พระรังสรรค์จงรักและ เอ่อพี่น้าพรทิพย์และน้องทศพลจงรักด้วยนะคะและน้าโจ้จงฤทธิ์บำรุงรสและ เอ่อ อาจารย์อันเหนวิทย์เต็มบุญเกียรติและอาจารย์เจษฎายิ่งวัดพงศ์นะคะเพราะว่าหนูมาในชุดยูนิฟอร์มชุดนี้ก็คือ ที่ข่าวเกี่ยวกับว่าข้อหนึ่งหนูไม่สบายขอดมยาดมแป๊บ เย็นหอมชื่นใจ อ่ะเมื่อกี้หนูบอกว่าสวัสดี ที่หนูบอกว่าสวัสดีเพราะอะไรเมื่อพฤหัสที่แล้ว เราคบเราพบกัน เราพบกันเราก็ต้องสวัสดี จะโกรธกันแค่ไหนจะโกรธกันเคืองก็ตายเราก็ สวัสดี อย่างเช่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหมอก็มาเต็มยศเลยนี่หนูมาเต็มยศบ้าง ในกรุงเทพ นะคะ หนูมาในฐานะที่แบบว่า ทีมจะแน่นเนี่ยมันมีโบสองข้างเนี่ย นี่มาในที่บอกว่า นี่ต้องบอกว่า บอกเด็กว่า แฟนมีเมื่อไหร่ก็ได้ มันจะมาเหมือนประจำเดือนอะ สามร้อยหกสิบห้าวัน เท่ากับหนึ่งปี ห้าร้อย ห้าร้อยชาติเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าวันเท่ากับหนึ่งปี เจ็ด เจ็ดวัน เท่ากับสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หนึ่งวันที่สีแดงสองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอังคารสีชมพูสี่วันพุธสีเขียวห้าวันพฤหัสสีส้มหกวันศุกร์สีฟ้าเจ็ดวันเสาร์สีม่วง เนี่ยแหละค่ะภาคปฐมวัย ใครจำได้บ้างก็จำแล้วก็จดดูนะคะเพราะว่าหนูเป็นภาคปฐมวัยนะคะ เด็กๆเขาจำได้หมดเลย อ่ะ red สีแดง yellow สีเหลือง pink สีชมพู เอ่อ green สีเขียว orange สีส้ม sky blue สีฟ้า purple สีม่วง เอออันนี้เด็กๆจำได้ อ่ะ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด seven eleven eight แปด nine เก้า ten สิบเอ็ดอันนี้เด็กๆก็จำได้ เด็กๆจะมีตาไว้ดูหูไว้ฟัง สมองมีไว้คิด แยกแยะให้ดีนะคะแยกแยะให้ดีนะ หนูไม่ใช่หมอหนูเป็นครูฝึกหัดหนูเลยใส่ชุดสูทแบบนี้ และถ้าเกิดชุดสูทแบบคุรุสภาจะเป็นแบบนี้แล้วมีตาคุรุสภา นะคะ และถ้าเกิดเป็นไปรษณีย์จะใส่สีแดงและมีตา สัญลักษณ์นะคะ ถ้าเป็นแอร์โฮสเตสผูกโบสีชมพูค่ะ ของมหาลัยสีชมพูโบสีชมพู และใส่ถุงน่องรองเท้าส้นสูง นะคะ แต่ของนอตกรุงเทพใส่ผูกโบสี น้ำเงิน นะคะ ของมหาลัยอื่นหนูไม่ทราบหนูทราบอย่างเดียวว่าน้องกรุงเทพคือน้ำเงินขาวสีสีชมพูคือเพลว ผิวไม่บานต้นปาล์มสวัย หนูได้ยินทุกคืนเลยพอได้เพลวผิวไม่บานเท่านั้นแหละ get up ตีห้าต้องมาดูเอ้ย มหาวิทยาลัยศรีปทุมรับปริญญา แล้วจะมีเด็กเดินต๊อกต๊อกพี่นายพี่นายถ่ายรูปกับหนูไหมพี่นายพี่นาย bye bye ป้าคะ หนู กลับบ้านแล้วนะ สมัยก่อนพี่มีตึกข้างหน้า ขายของได้ด้วยกินเอ่อทำกับข้าว พี่นายถ่ายรูปไหมถ่ายอ่านถ่ายรูปนู่นนั่นนี่ว่าไปแชะสองแชะ เดี๋ยวนี้ ลุงกับป้าไม่อยู่เดสมอลได้สองคน พี่ก็อยู่ของหนูของของพี่คนเดียว นี่คือตานกรุงเทพ พี่เป็นเด็กฝึกงานอันนี้พี่ฝึกแบบใหม่ เป็นครูผู้ช่วยออนไลน์ เขาเรียกว่า เออ เออ แบบ home เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียน onsite เรียน onsite เรียนออนไลน์ มันเรียนได้ เราอยู่ที่ไหนเราเรียนเราเรียนได้หมด ไม่ว่าจะอยู่บ้านเราก็เรียนได้ อย่างเมื่อกี้นี่คือสอนสอนออนไลน์ เราเรียนได้ เราเรียนได้หมด แก๊ปก็วิ่งไปเอาใหม่ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบอ่ะ นี่เราเรียนได้แล้ว ขอโทษค่ะ อาจารย์แพทย์พลังสรร เออ I am sorry so much more than เออ teacher doctor พระรังสรรค์จงรัก เนี่ย เราเรียนได้ เราเรียนรู้กันได้ เราเรียนรู้สื่อ สื่อประสาทตา สื่อประสาทหูกันได้ ที่หนูไม่ใส่แว่นตาเพราะอะไร เลนส์มันเปลี่ยนระดับแล้ว พ่อหนูยัง ยังเก็บเงินไม่ได้ อ่ะ เราเรียนรู้กันได้ สื่อประสาทตา สื่อประสาทหู การนั่งสมาธิก็เหมือนกัน ใช้ประสาทตา เรามีหูไว้ฟัง เรามีจมูกไว้หายใจ เรามีปากไว้พูด เรามีขาไว้ก้าวเดิน ไปฝึกงาน สุจิปุริฟังคิดอ่านเขียนจดจำเชิญนะคะ อันนี้ครูในสอนให้เด็กฟังนะคะ ใครฟัง อ่ะเล่านิทานเล่านิทาน เพราะครูไนท์เคยอยู่เนอร์เซอรี่มากกว่าที่จะเป็นของโรงเรียน เดี๋ยววันจันทร์นี้ครูไนท์รายงานตัวแล้ว เพราะว่าครูไนท์ชื่อมันอยู่ที่ครุสภาแล้วนะคะ อ่ะ ครูไนท์ขอโทษด็อกเตอร์พลังสรรไปแล้ว หรืออีกทีอีกที one more I am sorry teacher doctor พลังสรรจงรัก I am เอ่อ teacher doctor พลังสรรจงรัก and I am sorry เอ่อ doctor พิชุตเกษมภักดีพงศ์ I am doctor sorry เอ่ออาจารย์แพทย์พิชุตเกษมภักดีพงศ์ thank you โอเคนะ โอเค เออ ถ้าไหนบอกมาว่า ผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานได้ปะ ผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานได้ปะ แนว่าแต่งงานได้ ผู้ชายกับผู้ชายก็แต่งงานได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ สภาพของที่หมอพลังสรรบอกว่า ฐานะเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงว่าฐานะเท่าเทียมกันนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ